นี่เหรออ๋อเออได้ได้โอ้
เนี่ยกดไปเงี้ย
เดี๋ยว
สวัสดีครับท่านผู้
จัง
สวัสดีครับ
พัน
น่า
สวัสดีครับ
วันนี้ผมเอาขนมมาขายครับผู้พันผม
โอ้
โน้ดีจังเลยจ้ะ
ขายขนมอยู่ 4 ห่อ 100
โอ้พอดีผมไม่มีเงินสดเลยผมจะเอาของชิ้นเอาของแลกของได้ไหมผมมีน้ำ
ได้ ฮะผู้พันขายน้ำนี่เหรอ
ผมขายน้ำ3 แพ็ค 100
3 แพ็คละงั้นผมเอาขนม4 ห่อ
เอาได้ถ้าจะแลกด้วยความเต็มใจ
100 แลกกับน้ำ
เออ
ซื้อมาขายไปแลกไปแลกมา
โอเค
โอ้โหงั้นเอาผู้พันหยิบขนมไปเลย4
เอาหยิบมา
ห่อ
แล้วนี่
นี่มาแล้ว4 ห่อ
เออดีจังเลย
นี่แล้วแถมให้อีกห่อหนึ่งเลยคนมีน้ำใจอย่างนี้นะครับยินดีแถมให้
เออค่ะ
แถมแล้วนี่แถม
ห่อหนึ่ง
เออค่ะจ้ะ
แล้วเนี่ย
นะครับนี่แหละครับนี่ก็คือโครงการครับเขาเรียกว่าโครงการแบ่งปันสุข
ครับ
ค่ะ
พวกเราเนี่ยสร้างสังคมชุมชนรอบๆตัวเราด้วยการให้แล้วก็แบ่งปันกัน
อืม
นะครับมาช่วยกันสร้างงานสร้างอาชีพด้วยใจเป็นสุข
ค่ะ
เอาเราขายน้ำเราก็เอาน้ำมาดื่มด้วยกัน
อะไรครับนั่น โอ้โห
โอ้ ใจดีอีกด้วย
ไอ้น้ำเมื่อกี้แรกไอ้น้ำที่แถมงั้นชนแก้วชนน้ำ
อันนี้แถม
โอ้
แถม
ใจดีอีก
เอา
นะครับ
ซะด้วยอ้าว
นี่ให้มือวิดีโอหน่อย
ค่ะอ้าวจ้าจ้า
เดี๋ยวแจกไปดู
แก้วใจ
นะ แล้วก็ส่วนไหนที่เราแลกกันเราก็แลก
จ้า
ใช่
แต่ส่วนธุรกิจที่เราซื้อขายกันเราก็ซื้อขาย
อืม
ใช่
เดี๋ยววันนี้ก็คือผมซื้อน้ำท่านผู้พันอีก10 แพ็ค
ครับ
นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจ่ายเงินสดให้
ก็ขอบคุณที่เราจะได้
ค่ะ
นะครับ
เดินไปต่อได้
ใช่
อืม
เนื่องจากว่ามันเป็นสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เราต้องช่วยกันอันนี้เป็นการแบ่งปัน
อืม แบ่งปันโอ้
เป็นการช่วยเหลือกันซึ่งเขาเรียกอะไรนะ
โอ้ อืม
ช่วยเหลือมนุษยชาติด้วยการแบ่งปันแบ่งปันด้วยน้ำจิตน้ำใจ
อ่า ใจ
น้ำใจ
น
น้ำใจ
โอ้โห
้ำใจ
โอ้สาธุ
สาธุ นะครับก่อนที่จะตรงนี้นะครับผมรบกวนท่านผู้พัน พูดให้กำลังใจกับเพื่อนร่วมโลกร่วมชีวิตพวกเราหน่อยว่ามันในภาวะอย่างนี้มันจะต้องทำอย่างไรกัน
ก็ด้วยสภาวะเศรษฐกิจด้วย สภาวะโควิดที่มันรุมเร้าแล้วก็ข้าวยากหมากแพงจะด้วยปัจจัยอะไรก็ตามก็ขอให้พวกเราเนี่ยมีความขยันหมั่นเพียรนะครับช่วยกันทำมาหากิน ช่วยกัน แบ่งปัน ด้วยการช่วยเหลือมนุษยชาตินะครับ เราอยู่ได้ด้วยการให้ การให้ มันผู้ให้ย่อมสูงกว่าผู้รับเสมอ นะครับขอขอบพระคุณในความมี น้ำจิตไมตรีกับ มิสเตอร์โอเคนะครับ
โอ้
ตัวแทนของ Barter Smart
โอ้
โดยผู้พัน Barter Smart แล้วก็สมาชิก
ได้ ได้ครับ
Barter Smart ของเราทุกคนทั่วประเทศไทย
ค่ะ
ที่จะเดินก้าวต่อกันไปอย่าง สง่างามและก็มี
ได้ครับ
พละกำลังในการที่จะช่วยเหลือกันขอบพระคุณมากครับ
ได้ครับขอบพระคุณท่านผู้พันเช่นกันครับก็เนี่ยครับวันนี้เนี่ยครับสำหรับโครงการดีๆที่พวกเราร่วมกันสร้างสังคมชุมชนรอบตัวเราด้วยการให้และแบ่งปันนะครับวันนี้ผมก็ ครับได้เอาขนมเนี่ยมาแลกกับน้ำนะครับนี่ก็คือสังคมปันสุขครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ
สวัสดีครับ